พี่ชาแนล สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูกับดักที่ดักไว้ตอนเย็นเมื่อวานเนาะ ก็ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องดูเนาะ ก็ดักกับดักไม่เยอะนะครับ ดักประมาณ 5-6 หลังนี่แหละครับ พอกินนะครับ ไม่เอาเยอะเนาะ เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า ไม้เก่าครับ ไม้มันออกมากินอยู่ แต่ว่ามันแบบ หนูมันเดินหากินแบบไม่ค่อยเยอะเนาะ หนูมันออกมากินหญ้านะ มีหนูใหญ่ๆ แต่ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่า หลังแรกก็ดักตรงนี้เนาะ มีตัวเปล่า โอ้ กับดักลั่นอยู่เนาะ ลั่นแต่ไม่มีตัว เสียดายเนาะ เนี่ย ไม่ติดอะไรเลย ลั่นเปล่า หลังแรกแห้วแล้ว เดี๋ยวไปดูหลังที่สองเนาะพี่น้อง หลังที่สองนะพี่น้อง ที่สองนี่ เนี่ย ไม้เคยดัก เคยปักเบ็ดเนาะ เนี่ย ไม้นี่แหละ เคยปักเบ็ด ไม้เก่านะ ไม้ธรรมชาติ หลังที่สองพี่น้อง โอ้ กับดักลั่นพี่น้อง แต่ไม่มีตัวเนี่ย นี่ไม่มีตัวเลย ดูพี่น้อง เยอะให้แซ่บเลย เยอะหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวไปลุ้นรังต่อไปนะพี่น้อง ดูรังที่สามนะพี่น้อง โอ้โห รังที่สามทำงานพี่น้อง ดูพี่น้อง โอ้โห ใหญ่เบ้อเร่อเลยพี่น้อง เนี่ย ตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง เออ เนี่ยตัวหนึ่งแล้ว หมานครับ หมาน ดูมาสองรังแล้ว รังที่สามได้ตัวหนึ่งเนาะ เหลืออีกสามรังเนาะพี่น้อง ยังไม่ดู หมานครับ หมาน หมานตัวหนึ่งแล้วเนาะ หมานไซส์ใหญ่ครับผม เนี่ยพี่น้อง ประมาณครึ่งโลได้เนาะ ประมาณเนาะ โดยประมาณเนาะ หมานครับผม มีตัวหนึ่งแล้วเนาะ ดูรังที่สามเนาะพี่น้องเนาะ นู้นเดินไปนู่นอีก ไปครับ นี่พี่น้อง รอยมันออกมากิน ออกมากิน นกอะไร นี่ออกมากินเยอะ มีแต่รอยมากัดหญ้านะพี่น้อง มันออกมากัดหญ้าเยอะ เป็นรอยเก่าๆ เนี่ย ออกมากัดหญ้า มีหนูเดินเยอะตรงนี้นะ แล้วว่ามันดักกับดักแล้วมันไม่ค่อยกินเหยื่อเท่าไหร่ มันรู้เนาะ ตรงนี้รังหนึ่ง โอ้โห กับดักทำงานพี่น้อง ดูมีตัวหรือเปล่า ลุ้นกันครับผม น่าจะไม่มีเนาะพี่น้องนี่ โอ้ ไม่มีตัวพี่น้องเนี่ย ไม่รู้ว่าตัวอะไรมากินเนาะพี่น้องนี่ ที่ดัก ไม่มีหนู ไม่มีตัวเลยพี่น้อง ไม่มีตัวครับ รังนี้แห้ว นึกว่าสัตว์อะไรมากิน เดี๋ยวไปดูรังต่อไปครับผม ดูรังที่ 5 พี่น้อง มีตัวหรือเปล่า ลุ้นกันครับผม นี่ก็ใส่แบบหนูหากินเนาะพี่น้อง อ๋อ นี่ไม่ออกมากินพี่น้อง นี่ยังไม่มีตัว โอ้ มีอยู่พี่น้องเนี่ย มีอยู่ แต่ว่ากับดักไม่ทำงานเนี่ย กับดักไม่ทำงานเลยเนี่ย กับดักไม่ทำงานครับผม แห้วครับผม รังนี้ เนี่ยมีแต่รอยมาหากิน ไม่มีตัวครับ แห้วครับผม เดี๋ยวไปดูรังต่อไป รังสุดท้ายเนาะ สุดท้ายรังกลับไปข้างล่างนู่นนะครับ ไปครับผม รังสุดท้ายครับผม โอ้โห รังสุดท้ายลั่นอยู่พี่น้อง ลั่นอยู่ โอ้โห ลั่นแต่ไม่มีตัวครับผม เนี่ย ลั่นอยู่แต่ไม่มีตัวเนี่ย โอ้โห เสียดายเนาะ ครับผม สรุปผลงานเนาะ ผลงานก็ได้มาตัวหนึ่งนะพี่น้อง ได้มาแต้มหนึ่ง ไม่ใหญ่ปานใดเนาะ แต้มงามอยู่ครับผม ก็พอได้กินเนาะ บ่ได้หลายก็พอได้กินเนาะ พอได้ย่าง ยังไงก็ฝากติดตามนำเด้อครับ ฝากกดซับสไครบ์แน่ด้วยครับ ฝากกดซับสไครบ์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ จากช่องของผมเนาะ ยังไงก็ขอขอบคุณเนาะ สวัสดีครับ